สวัสดียามเย็นจ้า วันนี้พาเพื่อนๆเดินชมทุ่งรวงทองค่ะ โอ้ยข้าวล่มจ้า พี่น้องคะ ข้าวเริ่มสุกแล้วข้าวใกล้จะพอเกี่ยวแล้วค่ะ แต่ทีนี้เจอฝนค่ะน้ำก็ยังมีน้ำก็ยังขัง นะคะ น้ำก็ยังขังอยู่เลยน้ำก็ยัง ไหลออกจากพื้นนายังไม่หมดนะคะ มื้อนี้ยายนาวจะเว้าสองภาษานะคะ ยามเย็นตะเวนกำลังสิตกดินจ้าบรรยากาศ สวยงามมากๆค่ะ ยามเย็นๆนะคะ พาทุกคนเดินชมทุ่งค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ พาเพื่อนๆเดินชมทุ่งยามเย็นนะคะ บรรยากาศสวยงามมากๆค่ะ กับ ทุ่งรวงทอง ช่วงนี้เขาก็ใกล้จะพอเกี่ยวแล้วเด้อ นี่ค่ะ แต่ว่าฝนฟ้าบ่เป็นใจปานใดค่ะ ฟ้ามืดขมุกขมัว นี่ค่ะ แสงตะเวนเริ่มจะตกดินแล้ว ฟ้ากำลังจะมืดแล้ว ข้าวของเฮาก็เริ่มใกล้จะพอเกี่ยวแล้วเด้อจ้า ท้องฟ้ามืด ตอนเช้า นกกา ก็เริ่มบินเข้าสู่ร่วงรัง อากาศเย็นสดชื่นค่ะยามมื้อแลง ทางภาคอีสานตอนนี้ มองไปทางใด ก็เป็นทุ่งรวงทองทุ่งสีทอง ของเขา เริ่มจะพอเกี่ยว เขา สุกเต็มต้นแล้วค่ะตอนนี้ บรรยากาศสดชื่นมากๆค่ะ ลมโชยพัดผ่าน นี่ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะบรรยากาศ ยามเย็นๆจ้า ท้องฟ้าสีทอง กระทบกับรวงข้าว สีทองสวยงามเหลือเกินค่ะ ทั้งลมเพราะ ลมทั้งฝนนะคะ ทำให้เขาลม เป็นลาวเลยจ้า พุ่นค่ะสะออนเข่าค่ะสะออนเข่า ทั้งลมทั้งเงยนะคะ ทั้งลมทั้งเงยจ้า ตอนนี้ก็ ไก่พอเกี่ยวเต็มที่แล้วจ้า นี่แหละก็ค่ะชีวิตของคนชนบทของคน บ้านบ้าน มองไปทางใดช่วงนี้ ก็รู้สึกว่า เป็นทุ่งรวงทอง ข้าวงามเหลืองอลาม เต็มท้องทุ่งค่ะ หน้าแปลงนี้เป็นหน้าข้าวเจ้าเด้อค่ะ ข้าวเจ้าหอมมะลิค่ะ พูนค่ะ มองไปสุดหูสุดตา เหลืองอลามงามตาค่ะ ห่วงเข่า เม็ดสีทอง สวยงามเหลือเกินค่ะ อีกบ่กี่วันอีกประมาณสิบห้าวัน ท้องทุ่งรวงทองตรงนี้ ก็จะเป็นเศษตอฟางแล้วค่ะ ก็จะมีฝูงวัวควาย มาและเล็มกินหญ้ากินฟาง อยู่ตามท้องนาแล้วจ้า ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว นกกา เข้าสู่รวงรัง นู่นค่ะ ท้องฟ้า อากาศเย็นสบายค่ะ เริ่มจะเข้าสู่หน้าหนาว บรรยากาศสดชื่นเหลือเกิน เสียงนกร้องจอกแจ๊กจอแจ เริ่มที่จะเข้า ความมืดลงมาเต็มที่แล้ว บรรยากาศยามเย็นจ้าอยากให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ ทุ่งนาข้าว รวงทอง กระทบกับแสงสีทอง ที่กำลังจะ ปกคลุม ความมืดที่จะมาปกคลุม โลกใบนี้อีกแล้วจ้า พาทุกคนมาชม ทุ่งรวงทอง มองไปทางไหนก็สวยงามจับใจค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ยายนาพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งรวงทองค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เจอกันแล้วค่ะ บรรยากาศทุ่งรวงทอง สวยงามจับใจค่ะ ทุกคน ขอขอบคุณทุกๆคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ที่ชมคลิปบรรยากาศสวยงาม กับเสียงเพลงเพราะๆที่ยานาจะเติมเต็มลงไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่มาเป็นกำลังใจ แรงใจให้กันและกัน ชมทุ่งรวงทอง ยามเย็นๆสวยงามจับใจค่ะ ทุกคนสวยงามจริงๆค่ะ บรรยากาศยามเย็นจ้า สวยงามมากๆค่ะทุกคน นู่นมองไปนู่นก็เป็นหมู่บ้าน นะคะ เป็นหมู่บ้าน เพราะว่า ทุ่งนาแปลงนี้ ติดกับ บ้านค่ะ ติดกับหมู่บ้านนะคะ ยายนาวจะใส่สองภาษาเด้อค่ะ จะเป็นทั้งภาษาอีสานและก็ภาษากลางเด้อจ้า ภาษาท้องถิ่นภาษาบ้านยายนาวก็คือภาษาอีสานจ้า ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะ จะพาเพื่อนๆเดินชมทุ่งอีก เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย มีความสุขมากๆจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไปแล้ว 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว